ສະບາຍດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ກໍມາພົບມາພໍ້ກັບນ້ອງທົງອີກແລ້ວເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍເນາະ ມື້ນີ້ທາງນ້ອງທົງກໍຢູ່ເຕົາຖ່ານຄືເກົ່າເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍທາງນ້ອງທົງຊິມາກອງຟືນໃຫ້ແມ່ເຖົ້າເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍເນາະ ທາງແມ່ເຖົ້າເພິ່ນກໍໄປຫາຕັດຟືນເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງນ້ອງທົງກໍຢູ່ເຕົາຖ່ານກອງຟືນໃຫ້ທາງແມ່ເຖົ້າເພິ່ນເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ໂອເຄເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍທາງນ້ອງທົງກໍຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປກອງຟືນກັນເລີຍເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ ໂອເຄເນາະ ໄປກັນເລີຍ. ໂອເຄເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍເນາະ ຕອນນີ້ກະທາງອ້າຍຄຳສຸກເພິ່ນກະມາຊ່ອຍຄືກັນເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ ທາງນ້ອງທົງກະຊິຊ່ອຍທາງອ້າຍຄຳສຸກເພິ່ນຄືກັນ. ດຽວທາງນ້ອງທົງຊິຕັ້ງກ້ອງໄວ້ແຖວນີ້ເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍເນາະ. ຄືຕັ້ງບໍ່ໄດ້ວະ ມັນຈະງຽງ. ໂອເຄ ບັດນີ້ຕັ້ງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ ຫາໄມ້ໃຫຍ່ໃສ່ ຄືບໍ່ຕອກຫຼັກໃສ່ແດ່ເຈີດ. ໄມ້ລາວບໍ່ເຖິງ ແລ້ວຄືວາງຄ້າງຊັ້ນ ຕໍ່ອອກມາອີກໄໝ? ນີ້ຄ້າງ
ມາພີ້ໜ້ອຍ.
ໂອເຄເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ພາກັນກອງຟືນໄປເລື້ອຍໆເນາະ. ຕອນນີ້ກະແດດຈະກ້າໆແດ່ຈັກໜ້ອຍເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ ໂອເຄ ຜູ້ທາງອ້າຍຄຳສຸກເພິ່ນກໍໄດ້ ຜູ້ຢືນຢູ່ພຸ້ນຢູ່ ຫຼີແດດເນາະ ແດດກໍຈະຮ້ອນໆແດ່. ຕອນນີ້ກໍເລີ່ມປະມານທ່ຽງແລ້ວ ໃກ້ຊິທ່ຽງແລ້ວ 10 ໂມງແລ້ວ ໃກ້ຊິທ່ຽງແລ້ວ.
แม็ก ต่อค้างขึ้นอีกไหมนั่นน่ะ เดี๋ยววะ มีตีนให้มีอยู่
มันบ่มีแล้วพอดีไอ้ไหมีก็ใส่ถุงยาง
เดี๋ยวบ่เห็นขีดให้แล้ว
เป็นเด้อ
มันก็เป็นอยู่แล้ว
เซียนเก่าอะ
เสียงเก่า เราตัดออก
แล้วมึงถึงก็ได้ตัดจากใจเขาสักที
บ่ได้อกหัก บ่ได้อกหักก็ให้ตัดใจบัด
เอามีตัดออก แล้วมึงถึงก็ได้ตัดใจจากเขาสักที
เห็นพอดีเนาะ โอเคเนาะพ่อพี่น้องเมื่อกี้นี้มีคนโทรมาเนาะก็ขอโทษขออภัยนำเนาะพ่อพี่น้องโดยทางน้องธงกำลังสิวางค้างฐานเนาะทางน้องธงก็ ตั้งกล้องไว้อยู่ห่มเนาะพ่อพี่น้องโดยทางน้องธงก็บ่เอากล้องไว้อยู่แดดเนาะยันโทรศัพท์ร้อนพ่อพี่น้อง แดดก็ร้อนแฮงเนาะทางน้องธงก็สิวางค้างไปเรื่อยๆเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ก็ปะกล้องไว้ไกลแหน่เด้อพ่อพี่น้องถ้าว่าบ่ได้ยินจังได๋ก็ขอโทษขออภัยนำพ่อพี่น้องโดยเนาะ โอเคเนาะพ่อพี่น้องทางน้องธงก็สิไปวางค้างไปเรื่อยๆเนาะ ทางอ้ายกับสุกเพิ่นก็ เอาไม้ใหญ่ใส่เนาะทางน้องธงก็วาง ค้าง อยู่อันนั้นเนาะพ่อพี่น้องเนาะนี่เดี๋ยวทางน้องธงสิ เอา ไปให้เบิ่งก่อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดย นี่วางค้างอันนี้แล้วเนาะพ่อพี่น้องโดย นี่ตอนนี้ก็ทงกำลังวาง ค้างถ่านเนาะพ่อพี่น้อง หากมาฮอดนี่เนาะพ่อพี่น้องโดยเนาะ โอเคทางน้องธงก็สิ ไปหาตั้งกล้องไว้ก่อน สิ วางค้างหาแล้วก็ หาไม้น้อยอันห้องพื้นห้องหยังมันเนาะพ่อพี่น้องโดย โอเคโดยทางน้องธงก็สิไปเฮ็ดต่อพ่อพี่น้องโดยเนาะ โอเคไปกันเลย บ่ไหวเนาะพ่อพี่น้อง ฮ้อนแดดแฮง แถมไม้ก็ยังมีแต่ไม้ขดๆ เนาะ ไม้ซื่อๆ ยังบ่มีเลยพ่อแม่พี่น้อง โดยเนาะ ทางน่าจะประมาณตอนเที่ยงๆ เนาะ สิฮอนไม้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็หาไม้ตัวใดที่ซื่อๆ มาใส่ก่อนพ่อแม่พี่น้อง โดยเนาะ น่าจะตอนประมาณ 4 โมงหรือว่า 5 โมงเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย สิฮอนไม้อีสังนี่แหละเนาะ ไม้มันขดๆ ตอนนี้มีแต่ไม้ขดเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยไม้ซื่อก็บ่ค่อยมีหลายปานใด เดี๋ยวทางน้องธงก็นั่งพักฮ่มก่อนจักหน่อยเนาะ แดดกล้าแฮงช่วงอันเที่ยงๆ บัดนี้ โอเค โดยเนาะ ทางน้องธงก็พักผ่อนเรียบร้อยแล้วหน่อยหนึ่งเนาะพ่อพี่น้อง โดยทางน้องธงก็สิได้ไปหาไม้มารองพื้นแล้วก็แซมๆ จักหน่อยเนาะพ่อพี่น้อง โดยเนาะ โอเค ทางน้องธงก็สิไปแล้ว เดี๋ยวทางน้องสิไปแล้วเนาะพ่อพี่น้อง โดย วาง วาง วางเนาะ อากาศร้อนพ่อแม่พี่น้อง โดยเนาะ เมื่อกี้นี่ทางน้องธงไปหาวางพื้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย น่าจะเป็นตอนอันนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอน 4-5 โมง ทางน้องธงสิมา มาฮอนไม้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ ตอนนี้ทางน้องธงก็สิพักผ่อนก่อนเนาะพ่อพี่น้อง โดยเนาะ เดี๋ยวทางน้องธงสิไปหาพาพ่อแม่พี่น้องหาเลาะจักเล็กจักน้อยเนาะ โอ้ ทางฟืนแม่เฒ่าเพิ่นก็มีแต่เนี่ยไม้ขดๆ เนาะพ่อพี่น้อง โดย โอ้ อันนี้ก็ลำใหญ่เนาะพ่อพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ได้ใส่เนาะ เดี๋ยวทางธงก็สิเอาใส่ ทางฟืนป้านางเพิ่นกันเนาะพ่อพี่น้อง โดย โอ้ เพิ่นกำลังวางคาง นี่ ฟืนป้านางเพิ่นกำลังวางคางเนาะ ทางน้องธงก็มากองฟืนให้แม่เฒ่าเนาะพ่อพี่น้อง โดย ทางแม่เฒ่าเพิ่นไปหาตัดไม้เนาะพ่อพี่น้อง โดย โอ้ ทางเตาถ่านป้าเพิ่นก็อยู่ อยู่พี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ เพิ่นถมเรียบร้อยเนาะ วานนี้พ่อพี่น้อง แต่น้องธงก็บ่ได้มาซอยเนาะพ่อพี่น้องเนาะ พากันไปหาขุดจิหล่อวานนี้เนาะ ก็ได้หลายเติบอยู่เนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดย เดี๋ยวทางน้องธงก็สิพาพ่อพี่น้องไปหาเลาะเบิ่งทางสวนหมากเผ็ดของป้าเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดย ก็มันเป็นทางนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ สวนหมากเผ็ด นี่ เดี๋ยวไปกันเลยเนาะพ่อพี่น้อง โดย โอ้ สวนหมากเผ็ดลุงเพิ่นก็อยู่ทางพุ้นเนาะ ทางน้องธงก็ไปขุดกับเอื้อยดวงมื้อนั้นแหละเนาะพ่อพี่น้อง โดย ไปขุดกับเอื้อยดวงมื้อนั้น แล้วก็พากันเข้าไปหาหน่อไม้เลยพ่อพี่น้อง ก็จบคลิปไปแล้ว บัดได้หน่อไม้บักหลายๆ หนึ่งเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดย ทางน้องธงก็บ่ได้ถ่ายตอนที่ได้หน่อไม้หลายๆ เนาะพ่อพี่น้องเนาะ ก็ว่าจบคลิปไปก่อน เพราะว่าเข้าไปข้างในเพิ่นก็หน่อไม้เนาะ ออกไปหลายเนี่ย เดี๋ยวทางน้องธงสิมาเบิ่งสวนหมากเผ็ดของป้าเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดย โอ้ ทางป้าเพิ่นน่ะเฮ็ดสวนอยู่ในนี่ ทางน้องธงก็มาขุดซอยเพิ่นเล็กๆ น้อยๆ เนาะ โอ้ เพิ่น นี่กำลังเกิดเนาะพ่อพี่น้องเนาะ นี่ โอ้ สามต้น ตัวนี้ก็สามต้น หม่องละสามต้น สามต้นเนาะ โอ้ มีทั้งผักอีตู่พร้อมเนาะ อยู่เบื้องนั้นพ่อพี่น้อง ผักบัวพร้อมบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ มีฮอดหัวผักบัวเนาะพี่น้องเนาะ โดย นี่คือผักอีตู่เนาะพ่อพี่น้อง ดมเบิ่งใบมัน โอ้ แม่น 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 แม่นแล้วเนาะ โอ้ เนาะ ทางหนองสาเนาะ พอดีใกล้ๆ กับหม่องหดผักเลยเนาะ นี่ อันนี้ก็เพิ่นปลูกคือกันเนาะ พ่อแม่พี่น้อง นี่ อันนี้นะ จักเพิ่นปลูกผักอีหยังเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เห็นแต่เม็ดน้อยๆ โอ้ มีฮอดนี่ มะเขือเนาะ มะเขือคืนบ่ หรือว่าจั่งใดเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ต้นมะเขือนี่ โดย โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางน้องธงกะสิได้จบคลิปลงไว้เพียงเท่านี้ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ของน้องธงแหน่เด้อเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางน้องธงก็สิจบไว้ จบคลิปอยู่ในหนานผักหนานหญ้านี่เลยเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็ขอบคุญขอบคุณเนาะ ทางแม่ FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ที่เบิ่งคลิปของน้องธงตั้งแต่ต้นจนจบ ที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะ ทางน้องธงก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ ก็ขอให้พ่อแม่เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเนาะ ที่เบิ่งคลิปของน้องธงตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ ที่บ่ข้ามโฆษณา ก็ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาเด้อ เดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ปลอดภัย ให้เจริญในหน้าที่การงานเนาะ ทางน้องธงก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ พ่อแม่พี่น้อง สบายดี